สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ด Citizen นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ช่วยเรื่องตอบสนองไวนะครับ แล้วก็ให้เฟรมไม่แกว่งนะครับ แล้วก็ ping นะครับ เพิ่มไม่ได้เพิ่ม ping นะครับ แต่แบบเพิ่มลำผมพูดผิดเพิ่มลำนะครับ อย่างแรกนะครับ เข้ามาที่ FiveM กดนี้ไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับ เลื่อนมากด enter หนึ่งทีครับ ทีเดียวพอนะครับ ก๊อปตรงนี้ ใส่ไปเลยครับ กด apply กดมาตรงนี้นะฮะทำตามผมได้เลยนะ Citizen ก๊อปไปเลยครับ enter หนึ่งทีครับ วางไปเลย save โอเค แล้วก็จะมา อันนี้พื้นฐานนะครับ setting NVIDIA สอน boost เฟรมพื้นฐานนะครับ ปรับตามผมเลยนะครับ stop เอานะครับ นี่ full screen display ก็ดูตรง Control Panel นะครับ ของทุกคนจะเป็นอย่างนี้ ปรับมาตรงนี้ Power Plan นะครับ เฮ้ย Power Option นะครับ ปรับเป็น Ultimate Performance นะครับ ของทุกคนจะมีแค่ High Performance นะครับ ถ้าเป็น Windows 10 ปกติจะมีแค่ High Performance ให้มาเปิดก่อนนะครับ Discord เข้า Discord มานะครับ ฝาก Discord ด้วยนะครับ Discord ก็จะมีขายพวก Setting ต่างๆ นะครับ นี่ Setting ไม้ต่างๆ เพิ่มคลิ เพิ่มคีกูจะกระดกลิ้นทำควยอะไรเนี่ย เพิ่มคีนะครับ นี่ สามารถเข้ามาดูกันได้ครับ นี่ครับ คีย์บอร์ดอะไรต่างๆ มาในห้อง Free Setting นะครับ แล้วก็มาในห้องเปิด Ultimate Performance นะครับ ก๊อปไปเลยนะครับ ปึ๊บ จะขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็รีรอบหนึ่งโอเค ผมนี่มาละ เห็นไหม ตอนแรกยังไม่มี กดติ๊กไปเลยครับ กดติ๊กมาเสร็จ กดมาตรงนี้ USB นะครับ แล้วก็กดเป็น Disable นะครับ โอเค กดปิดไป ผมมีแล้วผมลบก่อน ก็เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ให้ตอบสนองไวขึ้นนะครับ นี่ ติ๊กเลื่อนไปครับ โอเค เลื่อนไปทำตามผมเลยนะครับ แล้วก็เน็ตครับ เพิ่มความเร็วเน็ต ปรับเป็น1 1 1 1 1 1 ให้หมดเลยนะครับ 0 0โอเคครับ ปรับตามนี้เลย ครับ ก็ฝาก Discord ด้วยนะครับ Discord ก็จะมี setting ขายนะครับ รับรอง setting พวกนี้ไม่โดนแบนนะครับ ไม่มีทางโดนแบนแน่นอนครับ นี่ setting ต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาอ่านกันได้ครับ นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไปให้นะครับ รีวิวอะไรมีนะครับ รีวิวต่างๆ อะไรมีแชทต่างๆ มีรีวิวบวกเครดิตก็มีนะครับ ครับ สามารถเข้ามาดูได้ครับ ขอบคุณครับ